ไม่รู้จัก manifest ก็จะไม่รู้จักคำว่ากฎแรงดึงดูดนะคะ หลายคนที่กำลังศึกษาหรือว่ากำลังเรียนรู้ในเรื่องของกฎแรงดึงดูดเนี่ยจะไม่มีใครไม่เคยได้ยินคำว่า manifest manifest คืออะไร manifest เนี่ยคือกระบวนการนะคะการเปลี่ยนความคิด นะคะหรือสิ่งที่เราปรารถนานะคะให้กลายเป็นความจริง จะเข้าใจอีกแบบหนึ่งก็ได้ว่าเป็นกระบวนการการเปลี่ยนพลังงานนะคะความคิดคือพลังงานให้กลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้ที่เรียกว่าสสาร แล้วสสารมันคืออะไรยกตัวอย่างเช่นปากกา โทรศัพท์ แล้วก็ สมุด แบบนี้นะคะที่เขาเรียกว่าสสารเป็นสิ่งที่เราสามารถสัมผัสด้วยประสาท สัมผัสทั้ง5ของเรานะคะส่วนพลังงานนะอย่างเช่นว่า อากาศ สายลมแสงแดด นะคะแล้วก็แม้แต่ลมหายใจของเรานะคะก็ถือเป็นพลังงานรวมทั้งความคิดไอเดียความรู้สึกของเรานะคะก็ถือเป็นพลังงานเหมือนกันกระบวนการ manifest นะคะก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด3ขั้นตอนใหญ่ๆก็คือ1ขอ2เชื่อ3รับ กระบวนการที่1คือการขอเนี่ยหมายถึงว่าเราปรารถนาสิ่งใดหรือว่าเราต้องการสิ่งใดเราก็ส่งความ รู้สึกที่เราต้องการหรือปรารถนาสิ่งนั้นออกไปให้ชัดว่าเราต้องการอะไรและเมื่อไหร่ กระบวนการที่2นะคะคือกระบวนการเชื่อกระบวนการเชื่อเนี่ยเราต้องมีความศรัทธาว่าไอ้สิ่งที่เราขอไปเนี่ยหรือปรารถนาออกไปเนี่ยเขามาแน่นอนโดยไม่มีการลังเลสงสัยหรือวิตกกังวลนะคะกระบวนการสุดท้ายรับนะคะเราจะต้องปล่อยวางไม่จดจ่อไม่บีบคั้นนะคะไม่ร้อนรนนะคะแล้วก็พร่ำบ่นว่าจะมาจริงไหมจะมาเมื่อไหร่นะคะอันนี้คือ3ขั้นตอนหลักๆนะคะของกระบวนการ manifest สรุปนะคะเทคนิคของกระบวนการ manifest คือ 1. คิดให้ชัด 2. เชื่อให้สุด 3. รู้สึกให้จริงนะคะลองนำเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะคะได้ผลยังไงมาแบ่งปันใต้คลิปนี้กันนะคะ